ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่หกร้อยหกสิบเก้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะศึกษาธรรม ฟังธรรม หรือสาธยายพระสัทธรรม อันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าวิมุตตายตนะ ให้เกิดปราโมทย์ ให้เกิดปีตินะคะ ซึ่งธรรมะเหล่านี้คือปราโมทย์ปีติปัสสัทธินั้น เราก็คงทราบว่าเป็นธรรมะที่ประกอบอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากเราฝึกบ่อยๆ ความคุ้นชินที่เป็นไปในปราโมทย์ปีติปัสสัทธิ เมื่อเราเจริญโพชฌงค์เจ็ดจึงเป็นไปได้โดยไม่ยากค่ะ เพราะเราคุ้นเคยในชีวิตประจำวันกับลักษณะของธรรมะเหล่านี้อยู่ จากการศึกษา จากการฟัง จากการอ่าน จากการสาธยาย หรือจากการพิจารณาธรรมะต่างๆ ที่เราได้ศึกษามานะคะ วันนี้ก็จะอ่านพระสูตรสั้นๆ ให้ฟังคือนิพพานสูตร ซึ่งว่าด้วยการเจริญโพชฌงค์เจ็ดย่อมเป็นไปเพื่อความหน่าย ข้อ สี่ร้อยสามสิบสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน โพชฌงค์เจ็ดเป็นไฉน คือสติสัมโพชฌงค์จนถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน จบนิพพานสูตรที่สิบ จบคิลานวรรควรรณนาที่สอง จากสังยุตตนิกายมหาวารวรรคนะคะ ฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรม ซึ่งขณะนี้เป็นการศึกษาธรรมฟังธรรม เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตใช่ไหมคะ อันเป็นวิมุตตายตนะ เป็นเหตุเพื่อการจะก้าวไปสู่การตรัสรู้ ฉะนั้นเวลาเราศึกษาธรรมและปฏิบัติธรรมกันอยู่ เราต้องหมั่นสังเกตว่าการปฏิบัติเหล่านั้นเป็นไปเพื่อความหน่าย เพื่อคลายกำหนัดออกจากกาม เพื่อความดับกิเลสทั้งหลาย เพื่อความสงบระงับ ก้าวไปสู่การถึงที่สุดคือพระนิพพานค่ะ ใช่ยิ่งศึกษาแล้วเป็นไปในความเพลินในกาม หรือหลงไปในลาภยศสรรเสริญและความสุขนะคะ สิ่งเหล่านี้เราต้องหมั่นสังเกตค่ะด้วยเหตุนี้เราจึงร่วมกันศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนที่ทรงตรัสเอาไว้นะคะ ในขณะนี้ก็ศึกษาในเรื่องของอุปกิเลสสิบแปดอันเกิดขึ้นในขณะที่เจริญสมถะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมวดไหนใน สี่สิบ หมวด ต้องผ่านองค์ธรรมเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งใน สิบแปด ข้อ เมื่อเข้าใจถูกต้องถูกทางนะคะ ว่านั้นคืออุปกิเลส ก็สามารถที่จะมีสัมปชัญญะเข้าไปกำหนดรู้ ส่วนในลักษณะของธรรมะบางข้อในอุปกิเลส ก็มีกระบวนการที่จะแก้ไข โดยอาศัยโพชฌงค์ดังที่เราศึกษากันไปแล้วหากยังไม่แจ่มชัดก็หาโอกาสฟังซ้ำและน้อมมาตรึกตรองพิจารณานะคะ ขณะนี้ก็จะศึกษาร่วมกันต่อแม้ว่าเคยศึกษากันมาแล้วหลายครั้งหลายคราก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนปัญญาถ้าเข้าใจถูกต้องถูกทางด้วยสมาธิฐิว่ากระบวนการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นไปในสมถะหรือวิปัสสนาก็ต้องอาศัยแนวทางของปริยัติที่ถูกต้องเราจะได้ไม่หลงไปในอุปกิเลสต่างๆและสามารถที่จะก้าวต่อไปในการปฏิบัติให้ถึงที่สุดในกรรมฐานนั้นๆค่ะก็มาศึกษาต่อว่าอะไรเป็นปฏิปักษ์ต่อนิวรณ์ห้าในองค์ธรรมทั้งห้านั้นขอสาธยายในเนติบาลีท่านแสดงไว้ว่าวิตโกถีนมิทัสสะวิจิกิจฉายะวิจาโรปีติจาปิปยาปาทัสสะ สุขังอุทธัจจะกุกกุจจังสมาธิกามฉันทัสสะปฏิปักโขติเปตถเก อุเปกขาปณะสันตตาสุขามิเจวะภาสิตาการที่เรามีการศึกษามาบ้างแล้วเมื่อฟังภาษาบาลีก็คงพอจะแปลได้นะคะวิตกเป็นปฏิปักษ์ต่อถีนมิทธะวิจารเป็นปฏิปักษ์ต่อวิจิกิจฉาส่วนปีติเป็นปฏิปักษ์ต่อพยาบาทสุขเป็นปฏิปักษ์ต่ออุทธัจจะกุกุจจะสมาธิเป็นปฏิปักษ์ต่อกามฉันทะในตัวอย่างที่นี้นะคะท่านแสดงถึงปฐวีกสิณก็เลยจะกล่าวตามนั้นไปก่อน ในขณะที่กำลังบริกรรมปฐวีปฐวีนั้นองค์ฌานทั้งห้าไม่อยู่หรือมีไม่ประกอบอยู่หรือประกอบอยู่แต่ในขณะนั้นองค์ฌานยังไม่ปรากฏขึ้นเพราะจิตที่กำลังบริกรรมอยู่นั้นเป็นแค่มหากุศลจิตยังเป็นกามชวนะจิตถ้าองค์ฌานทั้งห้าปรากฏขึ้นแล้วในขณะใดขณะนั้นก็ทำลายนิวรณธรรมได้เป็นอัปปนาชวนะก็คือเป็นฌานจิตนั่นเองนะคะสืบต่อกันไปไม่มีภวังค์ขั้นจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าก่อนที่จะมาสู่ฌานวิถีนั้นจะมีการชักชวนด้วยกามาวจรกุศลจิตและกามาวจรกุศลจิตนี้ใหม่ๆนั้นจะต้องเป็นอะไรคะโสมนัสเพราะอะไร เพราะสมาธิหรืออัปปนาชวนะนั้นมีเหตุใกล้คือสุขค่ะ เราต้องสังเกตในองค์ธรรมก่อนๆที่ได้ศึกษากันไปแล้วนะคะว่าปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขเป็นเหตุใกล้ของสมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วออกจากสมาธิสามารถเจริญปัญญาเข้าสู่วิปัสสนา ฉะนั้นแต่ละท่านก็แตกต่างกันออกไปนะคะ บางท่านก็มีศีลเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เดือดร้อนใจ เป็นที่ตั้งของปราโมทย์และก็ไล่ไปตามลำดับ บางท่านก็มีกุศลอย่างอื่น เช่นเมตตา หรือบางท่านก็มีอนกุศลที่ปราศจากตัณหามานะทิฏฐิ คือไม่ยึดมั่นด้วยความเป็นตัวตน จึงมีลักษณะของความเป็นผู้เข้าถึงปราโมทย์ปีติปัสสัทธิ และมีความสุขได้โดยง่ายค่ะ ในที่นี้ท่านกล่าวว่านิวรณ์มีเท่าไหร่ ท่านกล่าวถึงว่ามีหก คือกามฉันทานิวรณ์ พยาปาทานิวรณ์ ถีนมิทธานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ อวิชชานิวรณ์ นี้ขัดข้องกับฌานไหม หรือสามารถห้ามไม่ให้ฌานเกิดได้ไหม ไม่ขัดข้อง ไม่ห้าม เพราะเมื่อบุคคลได้ฌานแล้วก็ตาม อวิชชานิวรณ์ก็คงมีอยู่ ขัดข้องต่อวิปัสสนาต่อมรรคผล มีอยู่ในที่นี้ไม่ได้เกิดพร้อมนะคะ หมายถึงว่าเป็นอวิชชานุสัย ซึ่งยังไม่ได้ถูกทำลายด้วยอรหัตตมรรคค่ะ ย้อนไปอีกสักนิดนะคะ เพื่อความเข้าใจ เพราะเมื่อบุคคลได้ฌานแล้วก็ตาม อวิชชานิวรณ์ก็คงมีอยู่ ขัดข้องต่อวิปัสสนาต่อมรรคผล เพราะว่าการได้มรรคผลหรือวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นนั้น อวิชชาได้ถูกทำลายลงแล้ว เช่นการเป็นพระโสดาปัตติมรรคนั้นต้องรู้อริยสัจธรรมทั้งสี่ ก็จะมีปัญหาถามขึ้นมาว่า ก็พระโสดาปัตติมรรคฆ่าอวิชชายังไม่ได้ พระอรหันต์จึงฆ่าได้ ข้อนี้ก็จริง แต่ถ้าฆ่าอวิชชาไม่ได้แล้ว การแทงตลอดอริยสัจก็ไม่ได้ เพราะอวิชชาว่าโดยตรงแล้วยังไม่รู้อริยสัจสี่ ฉะนั้นเป็นอันว่าโสดาปัตติมรรคฆ่าอวิชชานิวรณ์ได้มากอยู่ แต่ยังไม่หมดไปเท่านั้น วิปัสสนาญาณก็เช่นเดียวกัน ถ้าอวิชชายังอยู่แล้ว การกำหนดนามรูปปริเฉทญาณ หรือญาณต่อๆไปก็กำหนดนี้ได้ เพราะญาณคือปัญญาเป็นปฏิปักษ์ต่ออวิชชา ก็ถือว่าได้ฟังได้รอบรู้ เทียบเคียงกันไปนะคะ ระหว่างการเจริญสมถะและวิปัสสนา ต่อไปก็อธิบายเปรียบเทียบองค์ฌานห้ากับนิวรณ์ห้าและบุคคลที่อยู่ในโลก เช่นวิตกองค์ฌานเหมือนกับคนมีความนึกคิดในเรื่องต่างๆ ส่วนถีนมิทธานั้นเหมือนกับคนไม่คิดอะไรเลย เอาแต่นอนท่าเดียว สอง ในเรื่องของวิจารณ์เหมือนกับคนที่ตั้งมั่นในการงาน หรือการทำดี โดยความแน่ใจว่าสิ่งนี้ดี เพราะเท่ากับตัวปัญญา เพราะมีลักษณะตั้งมั่นในอารมณ์ นี้ลักษณะของวิจารณ์นะคะ ส่วนวิจิกิจฉานั้น มีใจโลเล กระสับกระส่าย วิพากษ์วิจารณ์ว่าดีหรือไม่ดี สาม ปีติมีความพอใจชอบใจในการงานที่ดีๆนั้น แต่พยาบาทไม่ชอบทำการงานดี แล้วไม่อยากคิดนึกถึงเรื่องดีๆ สุขคือความสบายใจ ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่จะสุขเช่นนี้ แต่อุทธัจจะกุกุจจะจะกำลังบริกรรมอยู่ ก็บริกรรมไม่ติดคิดไปต่างๆ เหมือนเทขี้เถ้าลงในน้ำ แล้วฟุ้งตลบขึ้นไปตามลม คงจะทำให้ผู้ที่กระทำแบบนี้นะคะ เดือดร้อน เพราะขี้เถ้านั้นก็ฟุ้งใส่ตัวเราเอง กุกกุจจะก็รำคาญไม่สามารถจะเจริญภาวนาได้ เราก็ต้องสังเกตนะคะว่าลักษณะของอกุศลที่เกิดขึ้นสี่ประการแล้วนะคะ ว่าเป็นความรู้สึกที่เกิดในขณะที่เรากำลังเจริญกรรมฐาน ซึ่งแน่นอนค่ะ ขณะเหล่านี้ที่ยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ ก็คือเป็นไปในขณะบริกรรม ยังไม่ถึงฌานจิต เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงฌานจิตแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็จะสงบระงับไปไม่เกิดอีกเลยนะคะ ในขณะที่อยู่ในฌานจิตนั้น ฉะนั้นเวลาเข้าสู่การบริกรรมใหม่ๆ หรืออุคหนิมิต สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยสลับไปสลับมารวมทั้งขณะที่เกิดปฏิภาคนิมิตในอุปจาระก็มีโอกาสเกิดได้เช่นกัน เพียงแต่จะบ่อยมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นกับการมีสติสัมปชัญญะอย่างดีมากแค่ไหนนะคะ เรากล่าวกันไปแล้วในเรื่องของการปฏิบัติว่าสติเขาก็จะแยกแยะอารมณ์ที่ดีและไม่ดี ส่วนตัวสัมปชัญญะนั้นคอยกำหนดรู้ดังที่กล่าวไปในอุปกิเลสสิบแปดนะคะ เว้นอยู่สองอย่างคือความหดหู่ท้อถอยและความฟุ้งซ่านที่ต้องแก้ไขโดยอาศัยการปรับโพชฌงค์เจ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายหรือธรรมะที่เป็นประธานทั้งหมดก็คือเอกัคคตาก็มีใจเป็นหนึ่งตรงกันข้ามกับกามฉันทะอยากได้ในกามคุณต่างๆฉะนั้นขณะที่มีสติสัมปชัญญะอย่างดีนั้นจะสังเกตได้เลยว่าหากจิตไม่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วเวียนไปในกามคุณอันประกอบด้วยสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะต่างๆแล้วขณะนั้นไม่มีเอกัคคตาหรือความเป็นสมาธิไม่ได้เกิดขึ้นเพราะนั้นคือพล่านไปในกามคุณมีนัยยะที่น่าสนใจนะคะที่ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ดังนี้ เมื่อรวมองค์ฌานทั้งห้าแล้วองค์ฌานทั้งสี่คือวิตกวิจารปีติสุข เป็นคนทำงานในโรงงานตามหน้าที่หน้าที่เพื่อให้เกิดผลแก่เจ้าของโรงงานคือเอกัคคตาเมื่อเจ้าของโรงงานได้รับผลดีแล้วคนทำงานก็ได้รับผลดีด้วยการที่นิวรณ์เกิดได้นั้นเพราะองค์ฌานทั้งห้ายังอ่อนอยู่ฉะนั้นผู้ทำสมถะต้องตั้งใจไว้ให้มั่นในอารมณ์กรรมฐานนั้นๆไม่ว่าจะเป็นลมหายใจคืออานาปานสติกสิณต่างๆ จริงๆเพื่อให้องค์ฌานเกิดขึ้นเพราะเมื่อไหร่องค์ฌานทั้งห้าปรากฏเด่นออกมาเมื่อนั้นก็คือกำจัดนิวรณ์ห้าได้แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้กล่าวไปถึงการเป็นปฏิปักษ์ต่อกันระหว่างองค์ฌานกับนิวรณ์ทั้งห้าค่ะ นิวรณ์แปลว่าห้ามแปลว่ากั้นไม่ให้ได้ฌานนี้พูดเฉพาะเรื่องฌานนะคะ แต่ในวิปัสสนาก็ย่อมไม่ได้เช่นกันค่ะเพราะนิวรณ์ห้าเป็นตัวทำให้ปัญญาทรามด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ